โอเคนักสีดาแล้วเย่ ใช่ ก็สีดาแล้ว กูไม่รู้ว่ามันคือด่านไหนอ่ะ ใช่ ไม่รู้ แต่ ไอ้เหี้ยจานอย่าเกินสิบนาทีได้ไหม เพราะกูมันแค่เกียจรอชิบหาย ไม่กูเลยต้องหลับตื่นมันสองสามโมงเวน เออนั่นแหละ อย่าให้เกินตอนขนาดนั้น แล้วกูแค่จะมาทดลองว่าสีดามันจะเกินขนาดไหนแค่นั้นแหละ อืม อยากเกินสิบนาทีเข้าใจไหม กูบอกนะไม่ว่าจะเกินสิบนาทีขี้เกียจรอ ใช่ชุดเดิมแต่ชุดไม่เหมือนเดิมอะ ชุดเปลี่ยนนิดหน่อยส่วนกางเกงเหมือนเดิม อืม แต่ระบาด เกมยังรู้เลยว่ากูมานะ ใช่ ใช่ใช่ใช่แบบนั้นใช่ปลาหัวปุ๊ก อืม อันนี้ไป ไม่พังเลย เป็นเป็นใจมีใจนะ เอ๊ะ คุณคนนะ ใช่ ใช่แน่ค่ะ ไม่รู้ กูก็ไม่รู้อ่ะ ถ้าเจอนี่มันโคตรแปลก ไม่กูกูกูก็ไม่รู้ว่าเจอตัวจริงหรือตัวปลอมไม่รู้ ไม่รู้มัน ได้เป็นคนกูได้เย็บหายอ่ะ กูว่าไงนะ อยู่ข้างล่างอ่ะ ก็ก็ต้องลงสิไอ้เหี้ยเจอหกก้อนขนาดไหน จะไปไหนจ๊ะก็ตามก็เท เห็นไหมกูตามจริง ก็มาดิ ไม่หวั่น ลูกกระเบิดกูมีลูกเดียวก็ตาม ใช่ เดี๋ยวกูลงใหม่เดี๋ยวกูใหม่แป๊บนึง ยูพีก็ได้ครับ ไม่ต้องคิดมาก ยังจะยังไงเดี๋ยว สั่งสอนกันหน่อยเนี่ย ว่าอยู่เน็ก อืมกูว่าเจอของสั่งสอนนี่แบบขั้นสุดเลยนะ มา มึงก็รู้นี่ว่าเปอร์เชียนนี่มันเขียนขนาดไหนตอนอัปเดตเนี่ย มึงก็รู้นี่ว่าเปอร์เชียนนี่ขนาดไหนตอนอัปเดตอ่ะ โอ้โห มันเด็กอีกอะ เออตามสบายพวกมึงเลย เอ้ามึงตายด้วยเลยเนี่ยเพิ่งรู้เลย <laughs> แต่กูมาก็ยอมเฉย แค่นั้นแหละไม่โหดไหนก็สรุปเลย มันโหดอะไรมากได้ไปสองทีเหรอ อืม ก็ก็พอได้พอได้นะ ปุ๊บประมาณว่ามัน ไม่ได้โหดมากมันก็ เล่นได้ กูพอขึ้นห้าดาวได้อยู่ เดี๋ยวกูจัดให้ห้าดาวแล้วกันนะ เออใช่ แค่กูจะเลือกทีละถึงมันจะเกินแล้วก็ตามอ่ะ ส่วนกูก็จะเล่นต่อฮะ เพราะเพื่อนกำลังไปอาบน้ำอยู่ อืมได้ได้ได้ ไปละจบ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  สบาย